เอาแล้วเอาแล้วล่ะคุณผู้ชมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอยเก้านะคุณผู้ชมมา มาแล้วนะ Magic Kitty นะคุณผู้ชม เรียงเข้ามานะคุณผู้ชมแล้ววันนี้เรา bet ไปที่สิบบาทแล้วกันนะคุณผู้ชมเอามาแปดร้อยนะ อุ้ยจัดแบบโทโบไปเลยดีเปล่านะคุณผู้ชม ใจเย็นนะคุณผู้ชมมาไปกันแบบเบาๆก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะในช่วงแรกนะคุณผู้ชม มาใครจะรู้นะ อาจจะไหลยับก็ได้ โอเคนะ ได้เออเข้ามาได้หนังสือว่ะนะ เอ้าอันนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยอยู่ติดกันเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย บาทเดียวเนี่ยนะ ให้ตายเหรอหนังสือ บาทเดียว บาทเดียวดูเพลินอะไรไม่เกินเมียงูนะคุณใจ <laughs> คุณผู้ชม ไปนะคุณผู้ชมเออ เข้ามานะสวยงามนะคุณผู้ชมเก่ามากนะเฮ้ยเข้าไปดีนะหนู มันแทนหนูเปล่านะไม่แทนหรอวะ วายมันแทนไม่เหรอหรือว่ามันสูงไปอะไอหนูเมื่อกี้ นะ ทั้งหมดยกเว้น scatter อ๋อโอเคแม่เสียดายอะทำไมมันไม่ เอ เออเข้าสักทีนะคุณผู้ชมนะหนึ่งสองสามว่ะนะ มาคุณผู้ชม ได้เวลาลุ้นรวยคุณผู้ชมขอให้รอบนี้จบแค่รอบเดียวพอแค่นั้นแหละนะขอหนักๆแตกหนักๆเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยวายไปไหนหมดเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลนะเออเข้าไปได้ไม้กวาดเข้าไปว่ะคุณผู้ชมนะและเก็บไม้กวาดเข้าไปโอ้ช่องสามไปไหนวายอะวายช่องสามอยู่ไหนโอ้โห วายช่องสามฮัลโหล มาช่องสามวายมาเฮ้ย ไม่มีเหรอโอ้ยอย่าบอกนะว่าเกลือฮะ วายช่องสามอยู่ไหน โอ้โหแล้วไปกองอะไรกันช่องสุดท้ายวะน่ะ โอ้ยมันไปกองอะไรกันช่องสุดท้าย <laughs> อ่าเศร้าเลยนะคุณผู้ชม โอเคอะไรเอาอะไรก็เอาเถอะนะ แล้วหมวกอ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห เออนะหมดแล้วนะคุณผู้ชมหมดความหวังหนังน้ำตาลิน <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมมาอันสุดท้ายนะ แม่ มาร้อยแปดสิบห้าบาทนะคุณผู้ชม ไม่ได้เลยเลยนี่หว่า คุณผู้ชมขอออกเข้าใหม่นะแป๊บนึง มา ข่าวนี้แหละคุณผู้ชมมา ไป เรียงเข้ามาคุณผู้ชมและไปเลยครับคุณผู้ชมนะ ไปกันแบบนี้แหละนะ เฮ้ยไอหนูขาดช่องแรกว่ะฮะ ไปกันแบบเทอร์โบเลยนะคุณผู้ชม ไป เอ้ยยังไงวะเนี่ยฮะ เออได้เม็ดแดงว่ะนะ โอ้โหได้เม็ดฟ้าเม็ดฟ้าเม็ดแดง นี่มันอะไรกันเนี่ยเออคุณผู้ชมนะ ได้มาสองวายติดกัน ทีหลังมาแบบนี้นะสองวายติดกันแบบนี้ช่องสองช่องสามนะช่องอื่นจะยังไงก็ช่างนะเออเข้าอีกแล้วว่ะคุณผู้ชมมา ถือว่าสูตรติดนะคุณผู้ชมนะเออ เข้ามาว่ะ ไป เออเนี่ยมาช่อง ขอช่องสองอีกอันหนึ่งแค่นั้น ช่องสองอันบนๆแค่นั้นเองนะ โอ้โหช่องสอง วายช่องสองมา โอ้ไม่มาวะเนี่ย วายช่องสองมา วายช่องสองมา โอ้โห ลุ้นแต่วายช่องสองอะเนี่ยวายมาช่องสอง เรียกเข้ามาโหไม่มาอีกวะ นะมายากมาเย็นเหลือเกินนะไม่เคยสมบูรณ์นาทีนะคุณผู้ชม วายช่องสองมา โอ้โห ดูดเข้ามาเรียกเข้าไป วายช่องสองมา โอ้โห โอ้โหเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วมาแบบล่อยหลออีกแล้วนะ อือหือ ตัวแพงก็ไม่มาด้วยนะประเด็นอะ มาแต่แบบตัวถูกๆอะ <laughs> เออนะโอเคได้เม็ดยา เออ มาแต่เม็ดยาคุณผู้ชม สองร้อยบาทด้วยกันคุณผู้ชมแหม ไม่ได้อะไรเลยอีกแล้วครับคุณผู้ชมนะ <laughs> ไปนะคุณผู้ชม จัดกันแบบเทอร์โบเลยคุณผู้ชมนะเออได้ หม้อว่ะ โอ้ ย หม้อลงมาอีกนิดนึงหรือว่าไว้สูงขึ้นไปอีกหน่อยนะก็ได้แล้วแท้ๆนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหนะคุณผู้ชม โอ้โหนะ คนที่ไม่ใช่วายคนที่ไม่ใช่วายนะแทนทุกเรื่องไม่ได้วะคุณผู้ชมนะ โอ้โหจริง วายไม่ใช่ scatter วะแทนกันไม่ได้จริงเออได้หม้อว่ะครบทุกช่องดิคุณผู้ชม เรียกเข้าไปนะ big win เข้าไปนะคุณผู้ชมจังหวะนี้นะ ร้อยสามสิบบาทคุณผู้ชมนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะนะคุณผู้ชม เออเข้ามานะเก็บเม็ดยาสีเหลืองเข้าไปนะ <laughs> สิบบาทนะเท่าทุนว่ะ ทำไมมันน้อยจังวะฮะ เอ้ยหนูมาเยอะเหมือนกันนะเราอ่ะฮะ เออมาศึกแย่งชิงว่ะนะคุณผู้ชม เราต้องดวลกันสักตั้งหนึ่งนะระหว่างหนูกับแมวใครอยู่ใครจะไปนะ มาคุณผู้ชมครบทุกช่องไปดินะ เออเม็ดยาสีม่วงอะนะ เม็ดยาสามชั้นมันทิฟฟี่หรือเปล่านะ มา เอ้ยไอ้หนูขาดไปช่องนึงนะคุณผู้ชม โอ้ยนะคุณผู้ชมออกเลยแล้วกัน ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ออกเข้าใหม่วะนะ มาอยากจะเห็นมาแบบเนี้ยมาแบบตัวอย่างเลยฮะ มาคุณผู้ชมไปกันแบบเทอร์โบ เปลี่ยนเข้าไปและเก็บเม็ดยาสีเหลืองเข้าไปนะคุณผู้ชมพารานี่คือยาพารานะเก็บยาพาราเข้าไป และนี่คือ ยาอะไรเนี่ย <laughs> ยาอะไรสีแดงวะ ไอ้หนูเอ้ยนะคุณผู้ชม ปั่นแบบธรรมดาสักรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็จัดแบบเทอร์โบไปสักหน่อย อุ้ยโอ้โหขาดหม้อช่องแรกเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมอุตส่าห์มีสะพานเชื่อมต้องสองอันเลย แม่ จะได้ ไปคุณผู้ชมนะไปกันต่อนะ จังหวะนี้นะคุณผู้ชมโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหวาย แม่ เออแล้วหม้อหม้อเข้าไปนะเก็บหม้อเข้าไปคุณผู้ชมนะถึงจะไม่ครบสามช่องแต่ก็แตกนะคุณผู้ชมนะ แตกน้อยแต่แตกนะเฮ้ยมาคุณผู้ชมและเก็บหม้อเข้าไปอีกนะคุณผู้ชม มาสวยงามนะคุณผู้ชม เออเข้ามานะโหหนูขาดไปช่องเดียวเท่านั้นเองนะไม่เป็นไร นะ ขอแค่มาหนึ่งสองสามแค่นั้นนะก็พอแล้วนะคุณผู้ชม สติ๊กกี้วายสุดเกลือนะโหระทมจัดนะคุณผู้ชม เฮ้ยอันนี้ไม่แตกเหรอเนี่ยโหอะไรครับเนี่ย ฮะ เออ แตกต่อไปนะคุณผู้ชมนะ ทำไมนะมันน่าจะแทน scatter ได้นะถ้าเล่นแค่หนึ่งสองสามเนี้ยนะคุณผู้ชม จริงนะ เออเข้ามานะแต่ feature มันดีจริงนะคุณผู้ชมนะ มา แค่มันเกลือไปหน่อยเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โหเอาหม้อออกแล้วเปลี่ยนเป็นหนูได้ไหม <laughs> หนูนี่มายากมาเย็นนะไม่เคยเห็นมาซ้อนกันเลยสักทีนะคุณผู้ชม มา มันน่าจะมาซ้อนกันไม่ได้เลยนะหนูเนี่ยนะ เออเข้าไปนะสวยงาม มาโอ้ยได้หม้อว่ะคุณผู้ชมนะและครบอ้าวไม่ครบผมเนี่ย แล้วมีตรงนี้ไว้ทำไมวะเนี่ยอุตส่าห์มีวายอ่ะตรงเนี้ยให้ตายเหอะนะ มา นาทีสุดท้ายแล้วว่ะคุณผู้ชมนะ ขอสิบรอบแบบเทอร์โบว่ะนะ ไปส่งท้ายคลิปนะด้วยสิบรอบแบบเทอร์โบคุณผู้ชมไป มายังไง ยังไงโอ้โหนะคุณผู้ชมแล้วเวลาไหลรัวๆนะไหลยับยับนะปลอดแตกนะคุณผู้ชมไหลขนาดนี้นะ <laughs> มาสวยงามนะคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายเปรี้ยงเข้าไปนะโอ้โหและจบไปแบบมิได้อะไรเลยสักอย่างคุณผู้ชมนะเฮ้ยเสียดายจริงๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย อย่าลืมนะแอดไลน์มา บาย